สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอยซีรีส์วายเรื่องใหม่แกะกล่องนะคะ ที่เพิ่งจะฉายเมื่อวันที่ 16 กุมภาที่ผ่านมานี้เอง นั่นก็คือเรื่อง Semantic Error ซีรีส์เรื่องนี้สร้างมาจากการดัดแปลงเนื้อหาของเว็บตูนชื่อเดียวกันเลย โดยเนื้อเรื่องเกี่ยวกับรุ่นพี่ตัวป่วนและรุ่นน้องที่นิสัยต่างกันสุดขั้ว แต่สุดท้ายก็ต้องมาทำงานด้วยกันจนเกิดเป็นความใกล้ชิดและพัฒนาเป็นความรักเกิดขึ้น เอาล่ะ ไม่ต้องรอช้ารีบไปฟังกันเลย Let's go เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในงานเทศกาลแอนิเมชันนานาชาติ Chu Sangwoo นักศึกษาวิศวะคอมพิวเตอร์ ที่กำลังยืนชมผลงานแอนิเมชันภายในงานอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้ชายแปลกหน้าถือสเก็ตบอร์ดเข้ามายืนข้างๆซังอู พร้อมกับเอ่ยพูดออกมาว่า สนุกใช่ไหมล่ะครับ บอกแล้วเขาน่ะเป็นอัจฉริยะนะ ซังอูที่เห็นผู้ชายแปลกหน้ามายืนพูดอยู่ข้างๆเขา เขาก็รีบหันกลับมามองด้วยความแปลกใจและรู้สึกเหม็นขี้หน้าผู้ชายคนนี้เป็นอย่างมาก ซังอูที่เริ่มรำคาญก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาจะกดถ่ายรูป แต่ผู้ชายคนนั้นก็นึกว่าซังอูจะขอถ่ายรูปตัวเอง เลยรีบไปยืนเก๊กหล่อเป็นอย่างดี ซังอูที่เห็นก็รู้สึกหงุดหงิดแบบสุดๆ เขารีบถ่ายป้ายป้าบรรยายผลงาน พอถ่ายรูปเสร็จก็รีบเดินหนีออกไปทันที ทางด้านผู้ชายแปลกหน้าคนนั้นก็ถึงกับยืนอึ้งไปเลย ที่ซังอูเมินเขาไปแบบต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ขณะเดียวกันนั้นบรรดาเพื่อนๆและรุ่นน้องก็ต่างนำช่อดอกไม้มายินดีกับชายแปลกหน้าคนนั้น ซังอูซึ่งที่เพิ่งเดินออกไปไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้ก็คือ Jang Jaeyoung เจ้าของผลงานแอนิเมชันที่เขายืนดูอยู่ตั้งนานนั่นเอง หลังจากกลับจากงานเทศกาลแจยองกับบรรดาเพื่อนๆและรุ่นน้องคณะดีไซน์ ก็กำลังจัดงานฉลองการเรียนจบให้กับแจยองกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆเพื่อนของเขาโคคยองทัก เขาก็รีบบึกมาหาแจยองที่ห้องอย่างหน้าตาตื่นฮยองทักรีบยื่นโพสต์ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยให้แจยองดูทันที พร้อมกับเล่าว่าการ present งานกลุ่มวิชามนุษยภาพ ซึ่งเป็นวิชาบังคับ คนที่ไม่ได้เข้าไป present งานจะได้ F หมดทุกคน แจยองได้ยินก็ถึงกับตกใจ เพราะว่าถ้าเขาได้ F จะส่งผลให้เขาเรียนไม่จบอย่างที่คาดหวังเอาไว้เป็นอย่างตอนแรก แจยองรีบกดเข้าไปอ่านโพสต์ด้านในด้วยความโมโหทันที ในโพสต์นั้นได้เล่าถึงเหตุการณ์ present มรณะครั้งนี้ว่า Chu Sangwoo สมาชิกในกลุ่มคนเดียวที่มา present งาน เขาบอกกับอาจารย์ว่า ความซื่อตรงและความเสมอภาคสำคัญที่สุด สมาชิกในกลุ่มไม่ช่วยงานเลย เขาเลยตัดรายชื่อทุกคนออกหมด สมาชิกในกลุ่มคนแรกอ้างว่าเป็นโรคคิดถึงบ้าน อีกคนนั้นอ้างว่าย่าเสีย คนสุดท้ายใกล้เรียนจบเลยไม่ยอมมาทำงาน และสุดท้ายซังอูเน้นย้ำอีกว่า ถ้าเรายอมเรื่องที่ฝากคนอื่นเรื่องเช็คชื่อเข้าเรียน มันก็จะไม่ยุติธรรมกับคนที่มาเรียนด้วยความตั้งใจนะครับ พวกคุณล่ะเห็นด้วยไหม พอแจยองอ่านโพสต์เรื่องราวทั้งหมดจนกระจ่างแล้ว เขาก็ถึงนั่งสติหลุดด้วยความช็อก วันต่อมาแจยองที่ร้อนรนเรื่อง F วิชากลุ่ม เขาถึงกับมาดักรอซังอูที่หน้าห้องสอบของคณะวิศวะคอมพิวเตอร์ เขาสืบข้อมูลมาว่าซังอูคือคนที่ชอบใส่เสื้อลายตารางหมากรุก พอมีคนออกมาจากห้องสอบ แจยองที่เห็นผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อลายตารางหมากรุกก็รีบเข้าจู่โจมดึงตัวเขาไว้ทันที แต่กลับกลายเป็นว่าเขาไม่ใช่ซังอูอย่างที่แจยอนคิด และในวันนั้นคนเกือบทั้งห้องก็ใส่เสื้อลายตารางหมากรุกกันเกือบทุกคน ยิ่งทำให้แจยอนเซ็งมากกว่าเดิมไปอีก ที่เขาไม่เจอกับซังอูอีกแล้ว ส่วนทางด้านซึงอู หลังจากที่เขาออกมาจากห้องสอบก่อนเวลา เขาก็มานัดพบกับรุ่นพี่ที่ทำโปรเจกต์ด้วยกัน พอมาถึงรุ่นพี่บอกว่า เธอได้ทำงานกระทันหัน เลยไม่สามารถทำงานร่วมกับซังอูได้อีกแล้ว แต่เธอจะแนะนำคนใหม่ที่เก่งๆให้ไปก่อน เธอถามซังอูว่าได้ไปดูงานเทศกาลแอนิเมชันนานาชาติมาแล้วใช่ไหม สนใจผลงานของใครหรือเปล่า ซังอูก็นึกได้ถึงผลงานของแจยอง เลยรีบบอกถามรุ่นพี่ไปว่า ถ้าเป็นผลงานของคนนี้ล่ะจะได้ไหม แต่รุ่นพี่แย้งไปว่า แจยองมีแผนจะไปเรียนต่ออเมริกาคงจะไม่ได้หรอก ซังอูก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อย และรีบขอตัวเดินออกไปก่อน รุ่นพี่ก็ได้แต่นั่งเซ็งกับท่าทีเย็นชาของซังอู วันต่อมาขณะที่ซังอูกำลังจะกดน้ำก็มีรุ่นน้องผู้หญิงคณะวิศวะคอมเข้ามาทักทายเขา พร้อมกับแนะนำว่าเธอชื่อรยูจีฮเย เธอบอกกับซังอูว่าเธอเคยยืมเงินซังอูไป 800 วอน เธอเลยตั้งใจจะมาจ่ายคืนให้ แต่ซังอูบอกว่าไม่มีทอน เดี๋ยววันหลังเขาจะมาจ่ายคืนเอง พอพูดจบซังอูก็กำลังจะขอเดินออกไป แต่จีฮเยเรียกเอาไว้พร้อมกับเอาใบปลิวที่แจยอนทำขึ้นมาเพื่อตามหาซังอูมาให้เขาดู พอซังอูเห็นก็ถึงกับงงไปเลย เพราะไม่คิดว่าจะมีคนมาตามติดเขาขนาดนี้ เขาเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความและเบอร์แปลกๆที่เพิ่งขู่เขาว่าจะตามติดตัวเขามาให้ได้ ซังอูที่รำคาญจึงบล็อกเบอร์แจยองทิ้งไปเลย ส่วนแจยองหลังจากที่เขาเฝ้าตามหาซังอูเพื่อแก้แค้นมาตลอด แต่ก็ไม่เจอสักทีจนเขาถึงกับมานั่งเซ็งกับเพื่อน เพราะว่าสุดท้ายเขาก็ต้องมาเรียนไม่จบเพราะติด F วิชาบังคับ ระหว่างที่เขากำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่ เพื่อนของเขาก็เอ่ยบอกมาว่า แจยองให้ช่วยไปทำโปรเจกต์ให้เธอหน่อย เพราะว่าไหนๆแจยองก็ต้องอยู่ที่มหาวิทยาลัยต่ออยู่แล้ว ตอนแรกแจยองจะไม่ยอมไป แต่พอเพื่อนบอกว่าผู้ทำโปรเจกต์ของเธอก็คือ Chu Sangwoo แจยองได้ยินก็ถึงกับหัวเราะ และรีบตกลงไปเจอซังอูทันที วันต่อมาซังอูที่รีบมารอตามสถานที่นัดกับรุ่นพี่เอาไว้ว่าจะมีคนมาทำโปรเจกต์ร่วมแทนเธอ เขาที่เฝ้ามองดูเวลาก็พบว่ารุ่นพี่คนนี้มาสายอีกแล้ว ขณะเดียวกันแจยองเขาที่ค่อยๆเดินมาด้วยอารมณ์ดีแบบสุดๆ เพราะเขาอยากจะเจอหน้าของซังอูตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาติด F มาตั้งนานแล้ว พอเข้ามาในห้องแล้วแจยองก็รีบเดินเข้าไปทักทายซังอูทันทีซังอูก็ตอบว่าแจยองไปว่ารุ่นพี่มาสายนะครับแจยองก็บอกแค่แต่อย่างใดเขารีบก้มหน้าลงไปมองหน้าซังอูใกล้ๆพร้อมบอกว่าโหนายหล่อกว่าที่ฉันคิดเอาไว้แฮะแจยองยังถามซังอูต่ออีกว่านายรู้จักชื่อฉันไหมซังอูก็พยักหน้าต่อไปว่ารู้สิครับแจยองก็ถึงกับงงและถามกลับไปอีกว่างั้นนายก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอซังอูก็เริ่มรำคาญเลยตอบกลับไปว่าแล้วมันสำคัญด้วยเหรอครับวันนี้พวกเราต้องมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์ทำเกมไม่ใช่หรอไงอย่ามัวแต่ถามแต่เรื่องไร้สาระเรารีบมาพูดเรื่องงานกันเถอะครับแจยองที่เริ่มหมั่นไส้ซังอูเหมือนกันเขาเลยรีบขอดูโครงร่างของโปรเจกต์เกมที่ซังอูเขียนโค้ดขึ้นมาแจยองเปิดดูไปเรื่อยๆเขาก็รีบพูดแขวะซังอูไปว่าฉันได้ยินมาว่านายเทพเรื่องเขียนโค้ดนี่แต่ที่เห็นก็ไม่เห็นจะมีอะไร character ตัวละครก็จืดชืดเนื้อเรื่องก็ยิ่งน่าเบื่อเข้าไปใหญ่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยแบบนี้นายจะไหวเหรอซังอูที่เริ่มจะมีน้ำโหเหมือนกันก็ตอบกลับไปว่าแล้วรุ่นพี่เหรอครับเคยทำโปรเจกต์เกมมือถือมาบ้างไหมแจยองก็ตอบกลับหน้าตายไปว่า ฉันเหรอไม่เคยหรอกซังอูได้ยินคำตอบแบบส่งๆของแจยองก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่เขาเลยบอกว่างั้นผมจะไปหาคนดีไซน์เกมใหม่ก็แล้วกันล่ะครับแจยองที่ไม่ยอมแพ้เขารีบดึงข้อมูลโปรเจกต์มาและจำลองออกแบบตัวละครเกมให้ซังอูดูทันทีซังอูที่เห็นแจยองกำลังวาดตัวละครในเกมของเขาเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาดูอย่างสนใจมากพอแจยองวาดเสร็จเขาก็รีบยื่นให้ซังอูดูและถามว่าแล้วแบบนี้ล่ะนายว่าจะไหวไหมซังอูที่เห็นก็ถึงกับอมยิ้มและบอกว่าถึงผมจะไม่ค่อยชอบที่รุ่นพี่ดูไม่จริงใจแต่เรื่องความสามารถน่ะไม่แพ้ใครเลยนะครับแจยองก็อมยิ้มออกมาแล้วบอกว่านั่นน่ะนายชมฉันใช่ไหมแต่ซังอูรีบพูดตัดบทออกไปว่างั้นผมขอเบอร์รุ่นพี่จะได้ไหมครับแจยองก็รีบหยิบโทรศัพท์ไปพิมพ์เบอร์ของเขาด้วยความดีใจระหว่างที่แจยองกำลังกดเบอร์ของเขาให้ซังอูปรากฏว่าเขาก็เห็นรายชื่อเบอร์ติดต่อของตัวเองที่ซังอูเมมเอาไว้ว่าคนกินแรงหมายเลข3เขาถึงกับยิ้มเยาะออกมาและแกล้งพูดกับซังอูไปว่านี่นายก็มีเบอร์ฉันแล้วนี่นาซังอูก็ถึงกับงงและถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับพอซังอูเอามือถือกลับมาดูพร้อมกับแจยองที่เขาเมมเบอร์เอาไว้ว่าหัวหน้ากลุ่มซังอูก็ถึงกับหน้าเสียและหงุดหงิดมากที่คู่อริอย่างพวกเขาต้องมานั่งทำงานด้วยกันแบบฝืนใจอย่างนี้ซังอูที่กำลังหงุดหงิดขั้นสุดเขาเลยรีบโต้กลับแจยองไปว่าเห็นได้ชัดเลยว่ารุ่นพี่ไม่ได้มาคุยเรื่องเกมแต่เป็นอย่างอื่นมากกว่าละสิครับแจยองก็ตอบหน้าตายกลับไปว่าก็มันไม่จำเป็นนี่นาฉันน่ะว่าพวกเรามายุติความขัดแย้งกันเถอะพวกเราสามารถพูดคุยทำโปรเจกต์เกมนี้ด้วยกันได้ฉันน่ะไม่มีปัญหาหรอกนะ ซังอูก็เริ่มไม่เชื่อใจและบอกว่า ผมไม่เคยคิดหาเรื่องกับรุ่นพี่ แต่ตัวรุ่นพี่นั่นแหละครับ ที่คอยหาเรื่องผมน่ะ อีกอย่างรุ่นพี่ก็คอยแอบตามและจับตาดูผมอยู่ตลอด จะให้ผมไว้ใจคนอย่างรุ่นพี่ได้ยังไงล่ะครับ เอาล่ะ ผมว่าพวกเราไม่มีเรื่องอะไรจะต้องคุยกันแล้ว แค่นั้นล่ะครับ ผมจะกลับแล้ว พอซังอูพูดจบ เขาก็รีบลุกจากที่นั่งและกำลังจะเตรียมตัวออกจากห้องไป แต่แจยองเขาก็พูดจากวนโอ๊ยกับซังอูไปอีกว่า นี่รุ่นน้อง นายคงจะลืมไปแล้วละสิว่า นายน่ะ เป็นคนที่อยากให้ฉันมาทำโปรเจกต์ร่วมกันกับนายเอง แล้วอีกอย่างนายก็ดูชอบตัวละครที่ฉันออกแบบมาอยู่นะ ว่ายังไงล่ะ เห็นด้วยไหมซังอูที่เห็นท่าทางอวดดีของแจยองก็ยิ่งหมั่นไส้เข้าไปอีก เขารีบตอบกลับไปว่า เรื่องนั้นมันก่อนที่ผมจะรู้ว่ารุ่นพี่คือคนกินแรงหมายเลข3หรอกนะครับ จากนี้ไปผมจะไม่ทำงานร่วมกับรุ่นพี่อีก เพราะฉะนั้นอย่าส่งข้อความมาหาผมอีกเลย แจยองก็ไม่มีท่าทีลดละแต่อย่างใด เขารีบยื่นขาไปขวางซังอูเอาไว้พร้อมกับบอกว่า เฮ้อ ทำยังไงล่ะ ถ้าฉันไม่ยอมทำตามที่นายบอก แต่นายยังมีโอกาสอยู่นะ ฉันจะยอมช่วยทำโปรเจกต์เกมเอง ถ้านายยอมขอโทษเรื่องที่ทำให้ฉันติด F จนเรียนจบช้าแบบนี้ เอายังไงล่ะ ลองพูดมาสิ แล้วฉันจะพิจารณาข้อเสนอทุกอย่างของนายเอง ซังอูที่ได้ยินท่าทีอวดเบ่งของแจยองก็ยิ่งทำให้เขาโมโหมาก รีบตอบกลับหน้าแจยองไปว่า ความคิดเชิงตรรกะของรุ่นพี่น่ะมันผิดพลาดอยู่2ข้อนะครับ ข้อแรกผมไม่ใช่ตัวต้นเหตุที่ทำให้รุ่นพี่เรียนไม่จบ แต่เป็นเพราะตัวรุ่นพี่เองที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยทำให้ติด F วิชานั้น ส่วนข้อ 2 ผมไม่ได้รู้สึกผิดเลยกับสิ่งที่ทำลงไป เพราะว่าตัวผมได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว หลังจากแจยองได้ยินคำตอบกลับแสนเย็นชาของซังอู เขาก็ถึงกับหลุดยิ้มเยาะออกมาพร้อมกับบอกซังอูไปว่า ตอนแรกฉันคิดจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปนะ แต่นายแม่งโคตรกวนบาทาเลยวะเพราะฉะนั้นตั้งตารอเอาไว้ได้เลย เรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่ พอแจยองพูดจบ ทั้งคู่ก็ต่างยืนจ้องหน้ากันด้วยความอาฆาตแค้นกันแบบสุดๆ วันต่อมาซังอูเขาก็เริ่มติดประกาศรับสมัครนักออกแบบเกมที่จะต้องมาทำโปรเจกต์แทนร่วมกับเขา ขณะนั้นเองจีฮเยรุ่นน้องในคณะเธอก็เดินเข้ามาทักทายซังอูพอดี ซังอูที่นึกถึงเรื่องเงินทอนค่าน้ำได้ เขาเลยรีบให้เงินกับเธอไป จีฮเยก็ถึงกับแซวไปว่า นี่รุ่นพี่ตั้งใจพกเงินทอนมาไว้ตลอดเลยเหรอคะ ซังอูที่ตอบแบบไม่ใส่ใจอะไรไปว่า อ๋อ ก็ฉันไม่แน่ใจว่าจะได้เจอเธออีกเมื่อไหร่ ฉันเลยพกเอาไว้ตลอดน่ะ จีฮเยได้ยินก็ยิ่งกลับเป็นปลื้มซังอูมากขึ้นไปอีก เธอเลยรวบรวมความกล้าและขอเบอร์ซังอูไป ซังอูก็ถึงกับงงว่าจีฮเยจะเอาเบอร์เขาไปทำไมกัน จีฮเยตอบแบบเลี่ยงๆไปว่า อ๋อ คือว่าฉันอยากได้เบอร์รุ่นพี่เอาไว้ว่าเบื่อๆเผื่อจะได้ส่งข้อความคุยกันเล่นได้ หรือว่ามีไอเดียออกแบบเกมใหม่ๆ เราก็สามารถมาแชร์กันได้ตลอดเลยนะคะ ซังอูได้ยินก็รู้สึกเห็นด้วยและยอมให้เบอร์กับจีฮเยไป ส่วนทางด้านแจยองเขาที่กำลังยุ่งวุ่นวายกับการย้ายห้องใหม่ ก็ทำให้บรรดาเพื่อนๆของเขาต่างบ่นกันว่าเหนื่อยกันไปหมด นอกจากนี้แจยองยังวานให้เพื่อนของเขานำของที่จะมาแกล้งซังอูตอนเปิดภาคเรียนใหม่เอาไว้อีกด้วย และแล้วก็ถึงวันเปิดภาคเรียน ซังอูเขาที่ตื่นนอนและจัดแจงตัวเองตามตารางเวลาที่เขาวางเอาไว้เป็นอย่างดี แต่ว่าตารางเวลาของเขาก็มาเริ่มสะดุด เพราะว่าตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยมาไม่ว่าซังอูจะมี plan จะเดินไปกดน้ำอัดลมที่เขาชอบดื่มก็หมดกระทันหัน พอมาถึงที่ห้องเรียน โต๊ะริมหน้าต่างตัวที่เขาเคยนั่งประจำก็ถูกคนอื่นวางของจองเอาไว้ล่วงหน้าซะก่อนทำให้ซังอูถึงกับหงุดหงิดขึ้นมาทันที ขณะนั้นเองที่แจยองเดินเข้ามาภายในห้องพร้อมบอกว่า อ๋อ นั่นน่ะ มันของฉันเอง ซังอูที่เห็นท่าทางกวนโอ๊ยของแจยองก็รับรู้ได้ในทันทีว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการแกล้งเขาของแจยองอย่างแน่นอน ระหว่างที่นั่งเรียนแจยองก็พยายามจะกวนโอ๊ยซังอูอยู่ตลอด จนซังอูถึงเกือบจะทนไม่ไหว เขาเลยลองคิดวิเคราะห์ว่าควรจะทำยังไงกับรุ่นพี่จอมป่วนคนนี้ดี ระหว่างตอบโต้แบบเชิงรุก คือเข้าไปตอบโต้กับแจยองโดยตรง แต่ผลที่ได้ออกมาเขาคิดว่ามันเสียเวลามาก และอีกวิธีหนึ่ง เขาอาจจะตอบโต้โดยการไม่สนใจแจยองเลย และผลที่ได้เขาคิดว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นซังอูเลยคิดว่าต้องกำจัดแจยองให้พ้นทาง โดยการเมินเขาไปซะก็สิ้นเรื่อง หลังจากเรียนเสร็จแจยองก็ยังคงตามติดซังอูไปที่โรงอาหาร เขาพยายามยัดเยียดบรอกโคลีที่ซังอูเกลียดให้เขาอย่างมากมาย เจียเยที่อยู่โรงอาหารเช่นเดียวกัน เธอก็ถึงกับงงไปเลยว่า รุ่นพี่ซังอูไปสนิทกับรุ่นพี่แจยองคณะดีไซน์ได้ยังไง ส่วนซังอูเขาที่เริ่มรำคาญแจยองจนทนไม่ไหว เขาจึงรีบกินข้าวและรีบเดินหนีแจยองออกไปอย่างรวดเร็ว ทางด้านแจยองหลังจากที่เขาไปป่วนซังอูมาในตอนเช้า เขาก็เดินมาเข้าเรียนในคลาสเรียนของตัวเองอย่างน่าชื่นตาบาน เพื่อนของแจยองที่เห็นเขาใส่ชุดสีแดงเถือกมาตั้งแต่หัวจรดเท้า ก็ถึงกับทำหน้าแขยงเลยทีเดียว แต่แจยองกลับชอบใจและบอกว่าที่เขาแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าซังอูน่ะเกลียดสีแดงแบบสุดๆ เขาเลยตั้งใจใส่สีแดงเดือดมาทั้งตัวแบบนี้ เพื่อนแจยองก็ยิ่งรำคาญเขาเข้าไปอีกและบอกว่า เฮ้ย นายน่ะ ไปไกลๆฉันเลยไป ไอ้มะเขือเทศเคลื่อนที่นี่ แจยองได้ยินก็ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใด แถมยังนั่งดูตารางเรียนของซังอูอย่างมีความสุขอยู่คนเดียว พอถึงตอนเรียนคาบบ่ายซังอูที่อุตส่าห์รีบวิ่งมาเข้าห้องเรียนเพื่อหนีแจยอง แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าแจยองเขามาดักรอซังอูโดยเอาของมาทิ้งเอาไว้เหมือนเมื่อเช้า ยิ่งซังอูเห็นแจยองเดินเข้ามากอดคอเขาอย่างสนิทสนม ก็ยิ่งรู้สึกหงุดหงิดมากกว่าเดิมไปอีก ระหว่างเรียนอาจารย์ได้จับคู่สนทนาภาษาฝรั่งเศส ซึ่งคู่ของซังอูก็หนีไม่พ้นเป็นแจยองนั่นเอง ซังอูรีบยกมือบอกอาจารย์ว่าขอเปลี่ยนคู่ใหม่ แต่อาจารย์ไม่เห็นด้วยเพราะคาบนี้เป็นคาบสอบเกี่ยวกับการจับคู่บทสนทนาทำให้ซังอูได้แต่จำใจยอมทำตามไป ส่วนแจยองก็ยิ้มชอบใจใหญ่ที่เขาวางแผนกลั่นแกล้งซังอูได้สำเร็จ หลังเลิกเรียนระหว่างทางกลับบ้านซังอูที่ค่อยๆเดินกลับด้วยจิตใจที่หดหู่ จู่ๆเขาก็รู้สึกเห็นกลุ่มก้อนพลังงานสีแดงๆแวบๆผ่านสายตาเขาไป เขาก็นึกว่าตัวเองคงจะตาฝาดไปเองแน่ๆ แต่จนแล้วจนรอดเขาเดินมาเรื่อยๆจนใกล้จะมาถึงห้องของเขา ปรากฏว่าเขารู้สึกว่ามีคนเดินตามเขามาอยู่ตลอด จนในที่สุดระหว่างที่เขากำลังจะไขกุญแจเข้าห้องอยู่นั้น ก็หันไปเจอกับแจยองเข้าพอดี จนเขาตกใจจนตั้งตัวแทบไม่ทันเลยทีเดียว ส่วนแจยองที่เดินตามหลังซังอูมาก็บอกว่าให้เงียบๆหน่อย เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะตกใจกันหมด ซังอูก็ถึงกับโมโหแจยองมาก เขาบอกว่าจะแจ้งตำรวจแล้วถ้าแจยองยังจะตามติดเขาเป็น stalker ไม่เลิกแบบนี้ แต่แจยองก็ don't care แต่อย่างใด เขาบอกว่า แค่ฉันย้ายมาอยู่ข้างๆห้องของนายน่ะ มันไม่เรียกว่าอาชญากรรมหรอกนะไอ้น้อง ซังอูก็ถึงกับไม่อยากจะเชื่อ แต่แจยองบอกว่าอันนี้มันก็แล้วแต่นายนะ ว่าจะเชื่อฉันไหม ฉันน่ะย้ายมาได้หลายวันแล้ว แต่ก็รอเวลาเซอร์ไพรส์นายตลอดเลย เป็นยังไงล่ะเซอร์ไพรส์ไหม ซังอูก็ถึงกับแสดงท่าทีรังเกียจแจยองทันที เขาตอบว่าแจยองไปว่า ตอนแรกผมคิดว่ารุ่นพี่น่ะเป็นแค่คนโง่คนหนึ่งก็เท่านั้น แต่ที่แท้จริงแล้วรุ่นพี่น่ะเป็นแค่ไอ้โรคจิตก็เท่านั้นเอง แจยองก็ตอบกลับด้วยท่าทีดีดาว่าอ้อขอบใจที่ชมนะ ฉันได้ยินบ่อยอยู่แล้วล่ะ ซังอูบอกว่า ถ้ารุ่นพี่คิดจะเห็นปฏิกิริยาตอบโต้ของผมแล้วก็ วิธีนี้น่ะ มันใช้กับผมไม่ได้หรอกนะ แจยองก็ถึงกับอมยิ้มและบอกว่า อ๋อเหรอ งั้นฉันคงต้องพยายามมากขึ้นกว่านี้แล้วสิ ซังอูที่เริ่มรำคาญเกินกว่าจะมาตอบโต้แจยองแล้ว เขารีบเปิดประตูห้องและพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า งั้นก็ลองดูสักตั้งแล้วกันครับ ไอ้รุ่นพี่โรคจิต แจยองตอบกลับด้วยท่าทีกวนๆไปว่า ขอบใจนะ ไอ้รุ่นน้องกวนบาทา จากนั้นทั้งสองคนต่างก็ยืนจ้องหน้ากันด้วยความหวานซึ้ง เอ้ย ไม่ใช่ ด้วยความอาฆาตแค้นกันแบบสุดๆ เช้าวันต่อมาซังอูที่เริ่มเหนื่อยล้าจากการต้องคอยรับมือการกลั่นแกล้งของแจยอง ที่จะพยายามปั่นหัวสร้างเรื่องให้เขาอยู่ตลอด จนเขาเลือดกำเดาไหล เจียเยที่เข้ามาเห็นก็รีบเอาทิชชู่มาซับเลือดให้ซังอูทันที แจยองที่เดินผ่านมากับบรรดาเพื่อนๆของเขา ก็รู้สึกแปลกใจว่าผู้หญิงที่อยู่กับซังอูนั้นเป็นใคร รุ่นน้องของแจยองเลยบอกกับเขาไปว่า ผู้หญิงคนนั้นคือรยูจิฮเย รุ่นน้องคณะวิศวะคอมของซังอู แจยองได้ยินก็รู้สึกหมั่นไส้แบบไม่มีสาเหตุขึ้นมาทันที ก่อนเข้าคาบเรียนแจยองที่รีบมาดักรอซังอู เขาก็เดินเข้ามาเห็นซังอูนอนหลับอยู่บนกระเป๋าของเขาที่วางจองเอาไว้ก่อน เขาก็นึกว่าซังอูจะเล่นตุกติก เลยรีบวิ่งเข้าไปหาเรื่อง แต่กลับกลายเป็นว่าซังอูเขาเผลอนอนหลับจริงๆ แจยองเลยได้โอกาสแอบลอบมองซังอูแบบใกล้ๆโดยที่เขาไม่รู้ตัว พอผ่านไปสักพักอาจารย์ก็เข้ามาสอนและรีบเรียกให้ซังอูตื่นขึ้นมา ซังอูก็รีบขอโทษอาจารย์แบบอย่างตกใจ พอซังอูเงยหน้าขึ้นมาพบว่าบรรดาเพื่อนๆในห้องต่างแอบหัวเราะเขากันใหญ่ เขาก็รีบหันไปหาแจยองก็พบว่าแจยองถือปากกาเมจิกเอาไว้ ซังอูก็รู้ทันทีว่าแจยองต้องอาศัยที่เขาเผลอหลับแอบมาแกล้งวาดหน้าเขาแน่ๆ หลังเลิกเรียนซังอูก็เดินไปล้างหน้าที่ห้องน้ำทันที พอออกมาเขาก็รีบเดินไปหาแจยองเพื่อต่อว่า นี่รุ่นพี่บ้าไปแล้วเหรอครับ การแกล้งแบบเด็กๆของรุ่นพี่น่ะ มันไม่ได้ผลหรอกนะ ทำไมต้องมาตามแกล้งผมด้วย ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้รุ่นพี่เรียนจบหรอกนะครับ แจยองก็ตอบกลับไปว่า อ๋อเหรอ แต่ฉันรู้สึกสนุกดีนะ ฉันมีเวลาว่างมาเล่นกับนายทั้งเทอมเลยล่ะ ซังอูถามแจยองไปตรงๆว่า งั้นสรุปว่ารุ่นพี่ต้องการอะไรจากผมกันแน่ครับ บอกมาตรงๆเลยดีกว่า แจยองก็ตอบกลับด้วยท่าทีทีเล่นทีจริงว่า สิ่งที่ฉันต้องการน่ะเหรอ งั้นฉันขออันนั้นของนายก็แล้วกัน หมวกที่ใส่อยู่น่ะ ฉันขอให้นายถอดออกมาให้ฉันได้ไหม พอแจยองพูดจบ ซังอูก็ถึงกับทำหน้าเสียขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย ผิดกับแจยองเขาที่ยืนจ้องหน้าซังอูด้วยความชอบใจแบบสุดๆ
เย้เย้เย้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตอนที่ 1 กับ 2 ส่วนตอนต่อไปจะมาเมื่อไหร่นั้นรอติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีๆเลยนะ เพราะว่าไอจะทยอยปล่อยมาเรื่อยๆ แต่จะต้องรอสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เพิ่งจะเริ่ม on air อาจจะต้องรอนานสักหน่อยหนึ่ง แต่รับรองว่าไอจะพยายามทำให้ชมได้แบบจุใจแน่นอน ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย